มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ อาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้องบอกว่าพี่ช้างมีมาบอกกัน 2 ราศีที่ถึงแม้ว่างานจะไม่ดี เงินจะไม่มี แต่มีความรักที่ผลิบาน
สองราศีเนี่ยเขาเป็นสองราศีที่ ไม่ต้องเลือกเยอะแล้วเพราะว่าเขาเป็นราศีที่ดวงดี ในเรื่องของความรักเข้ามานะครับนานๆเนี่ยดวงดาวความรักจะแบบ ภาษาดวงเขาเรียกเหมือนแสงสว่างมันเยอะมากและไปสว่างมากที่สุดเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎนะครับเป็นราศีแรกเลยนะครับที่ดวงดาวความรักเนี่ย สุขสว่างนะครับความรักความสวยงามนะครับแล้วเนี่ยใครเกิดราศีนี้นะครับแน่นอนครับอันนี้ เป็นโควต้าสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสเลยนะครับถ้า คือดวงดาวมันไม่สว่างเดียวมันเหมือนมันมีตัวช่วยเข้ามา คือบางคนมีโอกาสมีความรักแต่ว่าไปเริ่มเองก็ลำบากยากเขินหรือว่าจังหวะมันไม่ลงตัวแต่ครั้งนี้ทั้งดวงดาวมีพลังและก็มีตัวช่วยเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ยังโสดเนี่ยเชื่อว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยคุณปิดการขายได้แน่นอน
โอ้โห ชอบปิดการขายเหรอพี่ช้าง
นะครับ ปิดการขายได้เลย
โอ้โห
แต่ว่าแน่นอนครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มีความรักเสมอไปนะครับดวงดาวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นดวงดาวแห่งความเขาเรียกว่าความสวยงามด้วยนะ อาจจะหมายถึงเรื่องของ บางคนไปลงในเรื่องของงานนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยงามเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับหรือบางคนไปช้อปปิ้งก็มีได้อะไรที่สวยงามเข้ามานะครับเพราะว่ามันเป็นดวงดาวแห่งความสุขความสวยงามที่เข้ามาในช่วงนั้น นะครับส่วนอีกราศีหนึ่งนะครับก็เป็นผลกระทบที่เรียกว่ารองลงมาอาจจะไม่ใช่เป็นดาวเด่นเหมือนกรกฎแต่ก็ยังมีข่าวดีเพราะดวงดาวความรักเนี่ยเรียกว่าไม่ได้มาดวงเดียวแล้วเข้ามาพร้อมกัน2ดวงเลยโอ้นะครับนั่นคือผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีพิจิกนั้นนะครับจริงๆถ้าจำกันได้เนี่ยเป็นราศีที่เราบอกว่าพระราหูเข้าอยู่
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเข้ามาแบบที่เรียกว่าช่วงนี้เริ่มดีขึ้น และพระราหูเนี่ยบางที โดยก่อนหน้านี้มันอาจจะส่งผลลบในเรื่องของความรักทำให้มีปัญหามีความวุ่นวายอะไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้มันมีดาวดวงอื่นที่ดีเข้ามาด้วย มันก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีพลังในเรื่องของความรักที่ดีเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาเรียกว่า มีตัวเลือกนะครับแต่เราจะเลือกไม่เลือกก็อยู่ที่เรานะครับมีตัวเลือกเข้ามา ไม่รู้รักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับนั้นราศีพิจิกก็ลองดูแต่ว่าฝากนิดเดียวตรงที่ว่าพระราหูมาเนี่ยมันหมายถึงบางทีมันก็ยังไม่ค่อยเคลียร์กันเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังมีอะไรที่ยังเป็นห่วงอยู่ นะครับหรือว่ายังไม่ตัดสินใจอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้ราศีพิจิกก็ใช้เวลานิดหนึ่งแล้วกันแต่เชื่อว่าในช่วงสัปดาห์นี้ไม่เหงาอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนนะครับวันนี้ก็มีเรื่องงามยามดีมาฝากกันนะครับสำหรับเดือนที่วันหยุดเยอะแบบนี้นะครับเอาวันแรกเลยก็คือวันที่8นะครับวันที่8กรกฎาคมนะครับก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการ
ค่ะ
จะเปิดธุรกิจใหม่ก็ได้นะครับจะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับจะออกรถยนต์คันใหม่ก็ได้นะครับหรือในเรื่องของการเจรจาก็ดีนะในวันที่8นี้เป็นเหมาะสำหรับการเจรจาค้าขายดีส่วนอีกหนึ่งวันครับก็คือวันที่18นะครับเลข8เหมือนกันนะครับวันที่18กรกฎาคมนะครับอันนี้ก็ขึ้นบ้านออกรถเปิดร้านทำบุญได้หมดเลยอันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะก็ฤกษ์ดีตลอดทั้งวันเลยนะครับส่วนอีกวันหนึ่งก็อยู่เกือบจะสิ้นเดือนเลยนะครับก็คือวันที่30กรกฎาคมนะครับอันนี้เหมาะสำหรับเรื่องการทำบุญแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับทำบุญบ้านทำบุญออฟฟิศนะครับหรือว่าตั้งใจอยากจะนี่ผ่านมาก็ครึ่งปีแล้ว
ค่ะ
กลางปีแล้วเนี่ยนะครับอยากจะทำบุญนะครับเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองเนี่ยวันที่30ก็เป็นเรื่องงามยามดีในการทำบุญหรืออยากจะออกรถคันใหม่ก็เป็นจังหวะที่ดีด้วยเช่นเดียวกันครับ